เหมือนกันอย่างกับแกะ มายด์ ณภัสสิ ใส่ชุดเหมือนแอฟทักษอร บังเอิญหรือตั้งใจเหมือนกันอย่างกับแกะ โซเชียลเถียงสนั่น มายด์ ณภัสสิ สวมชุดเดรสเหมือนแอฟทักษอร ใครรอดและใครร่วง เป็นเรื่องราวดราม่าให้ว้าวุ่นใจกันอีกแล้ว หลังสาวมายด์ ณภัสสิ หรือมายด์ อุทัยทิพย์ อดีตเน็ตไอดอลชื่อดัง เพราะตั้งแต่ตกเป็นข่าวว่าเป็นสาวคนใหม่ของสงกรานต์ เตชะณรงค์ จะขยับตัวทำอะไรก็โดนจับตามองตลอด และอย่างล่าสุดเจ้าตัวนั้นโพสต์ภาพในไอจีหลังไปชมคอนเสิร์ตเมื่อคืนวันเสาร์ที่ 20 มกราแล้ว บังเอิญใส่ชุดเหมือนกับแอฟทักษอร ที่ใส่ออกงานอีเวนต์วันที่ 19 มกราที่ผ่านมา ก็มีดราม่าประทุตามมาทันที โดยชาวเน็ตได้มาซัดกันนัว ใต้คอมเมนต์ของชาวเน็ตรายหนึ่งที่บอกว่าสวยค่ะ แต่ชุดเหมือนกันกับแม่แอฟเลยค่ะ ซึ่งได้มีคนเข้ามาถามว่าทำไมต้องแขวะทำให้มายด์เสียความรู้สึก งานนี้อีกฝ่ายเลยเข้ามาชี้แจงว่าไม่ได้แขวะแค่บอกว่าชุดเหมือนกัน จะดิ้นทำไม จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้เปิดฉากด่ากันยับแบบรัวๆ กลายเป็นดราม่าท่ามกลางไอจีกันเลยทีเดียว แต่ส่วนตัวแอดมินเห็นว่าทั้งสองใส่ชุดนี้สวยทั้งคู่เลยค่ะ แต่สวยกันคนละแบบจริงๆ อีกคนสวยหวาน อีกคนสวยแซ่บน่ารักกันทั้งคู่เลยค่ะ